วันเสาร์บ่ายโมงครึ่งพี่น้อง ขณะนี้สิบหกองศานะจ๊ะเนาะ เวลาบ่ายโมงครึ่งสิบหกองศา ข้างหน้าก็ท้องฟ้าอึมครึมจ้ะ จากบ้านมาตอนออกจากบ้านมาน่ะก็แดดดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง บรรยากาศนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็คือต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า เข้าฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะเนาะ ฤดูใบไม้ร่วง ประมาณนี้แหละพี่น้อง สีต้นไม้ก็กำลังงามจ้ะ นั่นเห็นบ่ สีเหลือง สีเหลืองพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ป้าเอสิไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ สายๆวันเสาร์พี่น้อง บ่ายแหละ บ่ายโมง บ่ายวันเสาร์ น้องชายลุงเดินออกกำลังกาย เอ๋เข้างานบ่ายสองจ้ะ กะปล่อยลุงไว้บ้านคนเดียว ลุงว่าก็ดี เลาสิได้เฮ็ดอิหยังว่าซั้น <laughs> เออ เอก็สิได้บ่แบบ เพราะว่าเอน่ะ เวลาเออยู่นำลุงน่ะ เอจะอารมณ์เหมือนจะอยากสิงลุง จะอยากสิงลุงอนอัว หม่นขี้ตะแหล่เขาอยู่ บางทีเขาก็บ่ค่อยชอบดอก แต่ว่าเขาก็เออเอออออไปนำจ้าพี่น้อง <laughs> เอเป็นสายอนอัว อนอัวลุง มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงาน งานทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่มื้อพี่น้อง งานทั้งหมดเอสิมีสี่มื้อ แต่ว่าเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ วัก วักบ่ายเนาะจ้ะ เป็นวักบ่าย จะเริ่มต้นไปตั้งแต่มื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นสี่มื้อเนาะทั้งหมดเนาะ งานที่รับไว้เนาะ อาทิตย์หน้า เอ่อ โรงเรียนเขา holiday พี่น้อง เออ ทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ เอ่อ holiday ทั้งอาทิตย์เลยก็เอก็เลยรับงานเป็นเอ่องานรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปแทนเขาชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็เฮ็ดของเจ้าของก็ได้กลับบ้านก่อนก่อนเอ่อวักที่รับไว้เนาะปกติเอรับไว้บ่ายสาม บ่ายสามเลิกเอ่อห้าทุ่ม มื้อนี้ก็เลยสิไปแทนเขาก็เลยต้องเข้าบ่ายสองแล้วก็เลิกสี่ทุ่ม กะ ก็ดีคือกันเพราะว่าเอก็ได้กลับบ้านไว เออ ลุงก็ว่าลุงจะรอลุงจะบ่ทันได้นอน สิรอเอกลับบ้านว่าซั้น ความน่ารักของเลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็อยู่กันไปเบิ่งกันไปพี่น้อง เอ่อ ก็มีหลายอย่างที่ก็ต้องปรับปรุงปรับเอ่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เนาะ ก็ได้ได้ทำการตกลงกับลุงไว้เนาะ <laughs> ว่าว่าเวลาเอเฮ็ดขนมหรือเฮ็ดเอ่ออาหารหรือเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ใส่จานไว้ให้เลาต้องกินเลาต้องกินให้หมด เอก็บ่รู้ว่าเลากินหมดบ่หมดแต่เอเฮ็ดไว้ให้ก็สิมีผลไม้มีขนม อิหยังแบบนี้แหละ ก็ลุงก็สัญญาว่าสิกินให้หมดอืม ก็รอเบิ่งว่าเลาสิกินให้ข้อยหมดบ่ <laughs> ตอนกลับบ้านถึงสิรู้ล่ะพี่น้อง แต่ปกติเลาก็บ่หลอกบ่ตั๋วดอก แต่ว่าถ้าเลากินได้เลาก็คงกินแหละ แต่ถ้าหมายถึงว่า เอ่อ มันเป็น เอจะอธิบายว่าจั่งใด บางอย่างเลาว่ามันกลืนกินบ่ลง ประมาณนี้นะ กินบ่ลง เออ แต่อันบางอย่างที่เพิ่นเคยชอบ เคยมักก่อนที่เพิ่นจะบ่สำบายน่ะ เพิ่นก็บ่อยากพี่น้อง เออ เอซื้อมาตุนให้จั่งซี้ก็บ่กิน ก็บ่กินบ่อยาก เอ่อ ประมาณนี้ล่ะ ก็เลยต้องตามใจเลา ตอนนี้ก็คืออิหยังที่ลุงอยากกินก็หาให้ลุงกินพี่น้อง บ่ห้าม อยากกินหยังกินเลย เออ ออเดอร์มาเลย เดี๋ยวจะจัดให้เนาะจ้ะเนาะ อาจจะบ่ได้เฮ็ดเองแต่ก็หาซื้อมาให้กินนั่นแหละ อยากกินหยัง เอาความสุขช่วงเนี้ยก็คือตักตวงเข้าไป แต่เอก็จะพยายาม ลดอาหารจำพวกไก่เนาะจ้ะเนาะ ไก่เนี่ยคือแบบว่ามันเป็นสัตว์ปีก ไก่เป็ดอิหยังพวกนี้ล่ะ ก็พยายามลดอาหารแนวนี้ แต่เขาอะฝรั่งอะ พวกอาหารดองเขาบ่กินอยู่แล้วพี่น้อง เออ ข้อดีก็คือแบบของดองอะลุงบ่กินอยู่แล้ว แต่ว่าบัดนี้ถ้าเป็นเอ่อพวกเอ่อ อิหยังที่มันเป็นเนื้อเนื้อเยอะๆเป็นเอ่อเนื้องัวเนื้อหมูแบบตอนๆเยอะๆหยังซี้เลาก็บ่ค่อยอยากกิน เอก็บ่บังคับเลาเดะก็คือตามใจเลาเลาบ่กินก็คือบ่เฮ็ดให้กิน แต่ก็ สมมุติว่ามื้อนั้นลุงอยากกินเอ่อ พะแนง เออพะแนงไก่ว่าซั้นเอว่าโอ๊ย บ่เอาพะแนงไก่ได้บ่ที่รักโอ้ บ่เอาพะแนงไก่ได้บ่ที่รัก เออ เพิ่นก็บ่นี่ดอก เพิ่นก็ โอ้ย รถคันเมื่อกี้อะ ของมันร่วงแหม ข่อยก็เลยแบบสวิบสวับหน่อยหนึ่ง อืม แซงก่อน โอ้ย แซงบ่ได้ เขาอั่นขนของทางหน้าเนาะ มันเป็นรถเทรลเลอร์ ขนหยังบุ แต่ว่าบัดนี้ของมันตก ถังสีตก เกือบมันถึกรถเฮา แต่ดีว่าเอชะแวบออกทัน ข่อยบ่ได้จี้ตูดเขา ถ้าจี้ตูดเขาก็บ่แน่คือกัน เจิดมาใส่รถข่อยอีกล่ะ อืม อ่ะ มาเว้าใหม่เรื่องเอ่อ ลุงเลาอยากกินพะแนง เอก็เลยแบบเฮ็ดพะแนงให้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นเอ่อพะแนงหมู เอก็เลยเอาหมูเนี่ย หมูอ่าสัน สันในมาเฮ็ดให้กิน เออ เพิ่นก็ว่าแซ่บ แต่ว่าเพิ่นบ่ต้องการแบบว่าหมูเยอะ เอาหมูนิดเดียว ขอเป็นเอ่อ เอก็ใส่ใส่หยังว่าติพะแนง เพราะว่าพะแนงปกติมันก็บ่ได้ใส่ผักหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเออะเอ่อใส่แครอทที่สับเป็นลูกเต๋าใส่แครอทแล้วก็เอ่อ เอ่อใส่แครอทแล้วก็ใส่หมากถั่วลันเตาในมันแหม ในถั่วลันเตา เออ ในถั่วลันเตาแล้วก็ใส่เอ่อ เอ่อข้าวโพดข้าวโพดที่เป็นที่เป็นเม็ดข้าวโพดที่เขาอั่นที่เขาอั่นแกะตั้นเม็ดน่ะเออเม็ดข้าวโพดน่ะใส่ไปนำก็เฮ็ดให้มีสีสันน่ากินแล้วก็หอมหอมเอ่อหอมหัวใหญ่สับเป็นฝอยๆนะจ๊ะเนาะสับเป็นฝอยๆเป็นลูกเต๋าเออเฮ็ดเป็นลูกเต๋าอันน้อยๆพอเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันก็น่ากินลุงก็ว่าอุ๊ยน่าทานอิหยังแบบนี้เออเลามักแบบนี้ล่ะเอก็เฮ็ดให้เลากินแต่ว่าเอต้องดัดแปลงเอาว่าอะไรที่สมควรให้กินข้อยก็ให้กินอยู่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอบ่รู้เลยรถผู้ใดบุคันนี้ล่ะที่ว่าของมันร่วง <laughs> เออ ถังสีว่าซั่นเจิดลงมาเออบ่บ่แบบว่าเอาขยะไปทิ้งแต่ว่าต้องเอาแนวคลุมเนาะพี่น้องเนาะต้องเอาแผ่นอิหยังก่อเขาเอิ้นอิหยังก่อตะข่ายอะตะข่ายที่มันเป็นคือเน็ตแหมตะข่ายมาคลุมอีกทีหนึ่งเนาะเวลาไปกับรถเทรลเลอร์รถพ่วงจั่งซี้นะของบางอย่างมันเบามันก็ปลิวตั่วหนักอยู่บางเทื่อแต่ว่าถ้ามันถูกแรงลมมันก็ปลิวได้คือเก่าคิดตรงนี้นิดนึงก็จะดีเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ถูกรถเรา รอด แต่ว่าถ้ามีรถสวนมาเอกบ่บ่ชะแวบซ้ายแน่นอนล่ะข่อยสิชะแวบใส่แกลลอนเขานั่นล่ะเออใส่ถังสี ถังบักใหญ่เนาะอืม นี่ล่ะจ้าก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้เอาจริงๆก็ขับรถคุยคือเก่าอย่างน้อยก็คือให้มีคลิปลง <laughs> ให้มีคลิปลงทุกมื้อ อันนี้เอกก็ขอขอบคุณเนาะจ้าน้องมนเนาะน้องมนบ้านอีสานเดนมาร์กเนาะเพิ่นแชร์คลิปให้ก็มีคนเข้ามาเบิ่งยอดพันกว่าก็ถือว่าขอบคุณมากเนาะจ้าเนาะเพราะว่าถ้าเอโพสต์เองก็คืออ่าบ่น่าจะมีคนเบิ่งหลาย <laughs> อันนี้ยอดพุ่งปรืดปรืดไปมีคนแชร์ให้เนาะเอกก็ได้ยอดวิวเอ่อเยอะเลยเนาะจ้ะยอดวิวจากที่บ่ค่อยมีก็พุ่งขึ้นไปเป็นพันเลยก็ดีใจอยู่เนาะขอบคุณน้องมนบ้านอีสานเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆนี่ล่ะเนาะจากสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะให้เข้ามาเป็นกับที่เขามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะขอบคุณหลายๆเนาะจ้าแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้าเนาะเอ่อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้าแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้ทุกคนระวังเนาะจ้าเนาะหลังจากน้ำลดลงมานี่ก็คือเชื้อโรคก็จะเยอะเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพเนาะจ้าเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยหรือว่าพี่น้องที่อยู่เมืองไทยทางเมืองไทยเนาะจ้าเนาะดูแลเจ้าของดีๆเชื้อโรคมาแน่นอนหลังน้ำลดเนาะจ้าเนาะมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วเนาะขอให้รักษาสุขภาพสำหรับมื้อนี้เอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้าใกล้ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว <laughs> สู้ตายจ้า